เอาล่ะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Fears to Fathom นะครับผม เป็นเกมฟรีที่อยู่ใน Steam นะครับผม ซึ่ง Fears to Fathom แปลว่าอะไร แปลว่าอะไรวะ F E A R T O F A T H O M Fears to Fathom ก็คือกลัวจะเข้าใจ การกลัวที่จะหยั่งรู้นะครับผม Google Translate โคตรสุดอะนั่นแหละครับผมเกม Fears to Fathom นะครับผม ความกลัวที่จะหยั่งรู้ เกมนี้เป็นเกมผีที่เล่าเป็นตอน โดยแต่ละเรื่องสั้นถูกเล่าโดยหนึ่งบุคคลที่รอดชีวิตนะครับผม ตอนนี้คุณกำลังเล่นตอนที่1อยู่ และตอนต่อๆไปก็จะมาในอนาคต ตอนepisode playtime เวลาในการเล่นในแต่ละตอนก็อยู่ที่ประมาณ 20 นาทีนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Fear to Fathom If you have a story to share send it at feartofathomstory@gmail.com ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะแชร์เรื่องราวระทึกขวัญหรือเรื่องราวแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวก็สามารถแชร์ได้ที่ feartofathomstory@gmail.com นะครับผมเผื่อเขาจะเอาเรื่องราวที่เราแชร์เนี่ยมาทำเป็นเกมก็เป็นไปได้นะครับผม ซึ่งผมไปถอนฟันมา คือเตรียมจะติดเหล็กแล้วแหละ คือจะดัดฟันนะ ก็ทำให้แบบว่าวันนี้อาจจะพูดได้ไม่เต็ม 100% เท่าไหร่ครับผมก็คือจะพูดแบบแปลกๆนิดนึง แต่ก็จะพยายามเต็มที่นะครับผมแปลพูดมากแล้ว 3 2 1อ๋อและเกมนี้ใช้ทักษะในการแปลภาษาอังกฤษเยอะมาก ถ้าสมมติแปลตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม Fears to Fathom Episode 1 อยู่บ้านคนเดียว สั่นระทวยหัวใจ 12 กรกฎาคม ฉันไม่ได้เขียนเรื่องนี้ลงใน Reddit เพื่อหาว่าเป็นนักแต่งเรื่องหรอกนะ แต่ฉันไม่รู้จะว่าจะเริ่มเล่าเรื่องจากตรงไหนดี ขอโทษด้วยนะครับผมที่ผมเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่ง โอเค ผมว่าผมควรจะเริ่มเล่าได้แล้วนะครับ ขอเน้นๆเลยค่ะพี่ มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว จะเป็นอะไรกัน มันจะสักแค่ไหนกันเชียว ช่วงกลางของฤดูร้อน เรื่องนี้มาเกิดขึ้นที่ช่วงกลางของฤดูร้อน ครอบครัวของผมไปเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์กัน <laughs> นั่นหมายความว่าผมจะต้องอยู่บ้านคนเดียวในช่วงสุดสัปดาห์นี้ และผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่า เวลาหลับของผมมันค่อนข้างที่จะแปลกมาก ผมจะหลับหรือผมจะตื่นช่วงไหนของวันก็ได้ แต่ผมมีแผนที่จะแก้ไขมันนะ โอ้โห ไม่ไหวแล้วตอนนี้พูดแปลกมาก <laughs> มันเป็นคนลิ้นไก่สั้นอ่ะ โอ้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 วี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  Space bar to get up ผมตื่น ประมาณ8 after น่าจะประมาณ2 ทุ่มหลังจากที่ผมงีบไปแล้วนะครับ มา <coughs> ได้เวลาเข้าสู่ช่วงระทึกขวัญเราจะอยู่ในห้อง ที่มีความเก่าแก่และมีความวินเทจพอตัวตรงนี้ก็จะมีความเป็นแบบว่า รูปภาพโอ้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  โอ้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 ติดเตียงติดเตียงโอ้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 ติดเตียงติดเตียง <laughs> แล้วนี่ก็เป็นช่องระบายอากาศนะคะ และนี่ก็เป็นชั้นหนังสือมีความเป็นแสงไฟก็เป็นห้องนอนปกติที่ดูจะสงบแล้วก็มีจานข้าว จานข้าว แล้วก็มีความเป็นแบบว่ารูปภาพกด Ctrl เพื่อย่องนะครับผม โอเคเราเดินมาตรงนี้ดีกว่า อุ๊ย มีรถขับผ่านด้วยและนี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองที่ค่อนข้างจะเควงพอสมควรนะครับผมแล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่รู้ครับผมนั่งได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่านี่คืออะไรนะ อาจจะเป็น หนังสือสมุดโน้ตหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ้ว ตกใจ อู้บานเกล็ดเราสามารถย่องดูได้นะครับผม เราเดินเข้าไปมันก็จะเปิดเองเลยโดยอัตโนมัติ ค่อนข้างนี่อยู่เมื่อกี้แม่ส่งข้อความมากดอะไรนะ ESC เพื่ออ่านใช่ไหม อ๋อมีข้อความจากแม่แล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนของเราอีกคนชื่อเมสันโอลิเวอร์นะครับผม เรามาอ่านข้อความของแม่กันก่อน <coughs> ต้องเปลี่ยนเสียงไหมเดี๋ยวนะพ่อกับแม่จะกลับมาเมื่อไหร่อ่ะ พ่อกับแม่ว่าจะกลับวันจันทร์นะลูกรัก เมื่อวานแม่ก็บอกหนูไปแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยจริงเหรอแม่เยี่ยมไปเลยดูแลตัวเองด้วยนะลูกนอนให้ตรงเวลานะหนูหวังว่าแม่จะซื้อ Xbox ตามที่แม่สัญญากับหนูด้วยนะแบบนี้ if หนูหมายถึงว่าถ้าได้ส่วนลดอะนะวันนี้หนูขอวันนี้โอ้ลิ้นพันวันนี้หนูขอชวนเมสันกับจอร์จมาที่บ้านได้ไหมอ่ะ สำหรับทำการบ้านอ่ะแม่ <coughs> โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเสียงได้เลยจ้ะลูกรักอย่าลืมโทรบอกแม่นะถ้าหนูอยากได้อะไรอ่ะเช็คด้วยนะลูกว่านั่นใช่เพื่อนลูกจริงหรือเปล่าอ่ะเช็คตรงมาร์เก็ตนะลูกรักดูแลตัวเองด้วยนะลูก <coughs> ได้เลยครับเอ้ยเขาเป็นผู้หญิงผู้ชายวะได้เลยแม่อ่ะฮะ พ่อกับแม่อาจจะกลับมาวันอาทิตย์นะลูกตอนเย็นๆน่ะอ่ะฮะ โอ้ยแม่แม่อย่าน้อยนี่แม่หนูอายุ14แล้วนะ หนูว่าหนูจะงีบสักหน่อยอ่ะแม่ ไม่แน่นะหนูอาจจะสั่งออเดอร์เอ้ยหนูจะอาจจะสั่งพิซซ่ามาที่บ้านก็ได้นะแม่ใช่เลยพิซซ่า ไม่ต้องสั่งอะไรทั้งนั้น <coughs> ไม่ต้องสั่งอะไรทั้งนั้นแหละลูกแม่เตรียมลาซานญ่าไว้ให้หนูแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะแช่อยู่ในช่องฟิตอ่ะ อันนี้ก็เป็นที่แม่ทักมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้อความจากเพื่อนที่ชื่อว่า Mason Oliver กันดีกว่า เฮ้ยไง ไอ้เพื่อน เฮ้ย แกจะมาบ้านเจสสิก้าพรุ่งนี้หรือเปล่าอ่ะ อีเมสันก็เลยบอกว่า ไปดิวะ ได้ยินว่าจอร์จจะมาด้วยนะเว้ย แล้วแกอ่ะ ไม่รู้ดิมึง แล้วก็เป็นไรวะ เมื่อวานไม่ได้ไปเจอกันแล้วเหรอวะ โธ่เธอไม่ได้มาด้วยซ้ำอ่ะ ฉันคิดว่าฉันไม่ได้สำคัญต่อเธอนะเว้ย เฮ้ย แกสำคัญสิ ยกเว้นแกจะคูณตัวเอง แล้วก็ยกกำลังความเร็วของแสงสว่าง เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้ป่ะมึง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วเคมีอ่ะแกทำยังไงบ้าง แกเคมีแกทำเสร็จหรือยัง ฮะ เออเว้ยลืมเลย ลืมว่าต้องทำเคมีอ่ะ แต่ฉันว่าฉันจะทำคืนนี้นะ เฮ้ย แกฉันก็ไม่ทำเคมีเหมือนกัน อ่ะ ครอบครัวของฉันน่ะ วันนี้เขาไปต่างจังหวัดนะเว้ย แกจะมาบ้านฉันไหม จะได้มาเล่นมาริโอคาร์ทด้วยกันน่ะ เออ เดี๋ยวกูบอกว่าเดี๋ยวกูบอกนะมึง กูยังไม่แน่ใจอ่ะ โอเค เดี๋ยวกูจะชวนจอร์จมาด้วย มึงแต่กูไม่ชัวร์นะเว้ย กูอาจจะต้องแบบว่าไปเที่ยวบ้านแนทอะไรอย่างเงี้ย อ้าวชิบหาย อีนี่ขี้บิดนะ <laughs> อ่ะไป โอ้ my god นั่นหมายความว่าสุดสัปดาห์นี้เราก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวโดยที่ไม่มีเมสันโอลิเวอร์หรือไม่มีแม้กระทั่งพ่อกับแม่อยู่บ้านเรานั่นเอง โอ้เป็นบ้านที่มีภาพวาดเยอะเนาะ โอ้ โอ้ เอาเปิดประตูเข้ามาเฉยเลย I don't ask อย่าถามเลยว่าฉันมาห้องพ่อกับแม่ทำไม เออ เรามาทำไมวะมึง เออ ไม่รู้ อุ้ยมาเห่า มีรถผ่านหน้าบ้านด้วย อุ๊ย ใครอะ ใครอะ ฉันเห็นกันนะ หุยใครอะน่ากลัวจังเลย <laughs> น่ากลัวมาก อาจจะมีแก๊ง stalker ตามติดบ้านเราอยู่ก็ได้ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูลาซานญ่าในตู้เย็นก่อน กด C ที่อ๋อ นี่ อันนี้ใช่ไหม อันนี้คืออะไร โอ้ my god ไหนไอคนเมื่อกี้มันอยู่ไหนฮะ เดี๋ยวกูจะตบด้วยหน้าไม้เลยนี่ มาดิ มาดิ ไปไหนแล้ววะ โอ้ เมื่อกี้ในเขตบ้านเราซะด้วย น่ากลัวจัง และนี่คืออะไร อันนี้คือหน้าบ้าน อ๋อทำอะไรไม่ได้เลยแต่ภาพก็โอเคนะ มีเกมฟรีใน Steam นะทุกคนก็สามารถโหลดมาเพื่อลุ้นรับความระทึกขวัญได้นะครับผม แต่มาดูลาซานญ่าเราก่อน อันนี้คืออะไร จานเปิดลิ้นชักได้ไหม อันนี้คือ โอ้ว้าวสระว่ายน้ำลงได้ไหม เฮ้ย เราลงมาเล่นน้ำแล้วเนี่ย <laughs> แต่เกมนี้กระโดดไม่ได้นะทุกคน แล้วก็กดวิ่งไม่ได้ด้วยก็คือ ถ้าสมมติเจออะไรมาก็คือเดินอย่างเดียว เดินสู้นะครับผม ปิดประตูแล้ว อ๋อ นี่ก็เป็นบริเวณในบ้านนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปทำลาซานญ่าดีกว่า แม่บอกว่ามีลาซานญ่าในตู้เย็น โอ้ว้าว ไหนคือลาซานญ่า อันนี้ปะ โอ้ ใช่แล้ว นี่คืออะไร ประตูหนีบ อ๋อ กดอะไรได้บ้าง ลาซานญ่า อ๋อ กด G เพื่อปลา กดคลิกขวาเพื่อกิน โอเค กด G วะ เอ้า ปลาไปไหนอะ ปลาล้มไปเลย โอเค เรากินลาซานญ่ากันดีกว่าทุกคน โอ้ อาหารมันเย็นมากเลยแบบแก ต้องเอาไป อุ่น อืด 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 โอ้โห อ๋อ เสียง กูนึกว่าเสียงเพลง เสียงเตา <laughs> เสียงอย่างดังเลย เฮ้ย แต่เกมสมจริงอยู่นะทุกคน เดินออกมาห่างๆก็คือเสียงเบานะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ สวยนะ เสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ โอ้ เสร็จแล้ว โอ้ ไม่ร้อนมือเหรอวะได้หยิบมาขนาดเนี้ยพูดอาหารร้อนมาก แต่ฉันว่าฉันไปดูทีวีดีกว่า โอเค ไปดูทีวีก็ไปดูทีวี ยังโอเคใช่ไหม ยังโอเคนะ โอเคอยู่ โอเค โอ้ มีความเป็นเตาผิง บ้านโอเคอยู่นะเนี่ย บ้านเล็กๆ แต่ว่าน่าจะอบอุ่นน่าดู อันนี้ก็มีความเป็น เครื่องวิทยุ ใช้ได้อยู่นะเกมเนี้ย Space bar to get up แล้วก็เราเปิดทีวียังไง เปิดทีวีก่อนดีกว่า เราขอเปิดทีวีก่อนได้ไหม อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวลาซานญ่าหก โอ้ อีนี่วางดีๆไม่เป็นเหรอ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวออกก่อน เปิดทีวีก่อน ไหนเอ่ย เยี่ยมไปเลย ลาซานญ่าอยู่ไหน ลาซานญ่าอยู่นี่ I like watching TV ฉันชอบการดูทีวีระหว่างการกินนะ แบบว่ากินไปดูไปอะไรเงี้ย อีกช็อตประตูนี่น่ากลัวมากนะ จะมีใครเข้ามาปะเนี่ย แมป อร่อย แล้วทีวีนี่กำลังดูอะไรอยู่เนี่ย เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ เฮ้อ เฮ้อ มีเงาปริศนา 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 ตอนแรกเมื่อกี้เห็นตรงนี้นะ หรือว่าอันนี้น่าจะตาฝาด แต่อันนี้ของจริง อันนี้ของจริง มีเงาอยู่ปริศนา กินสบายใจเลยนะ อร่อยมาก ไอ้เพื่อนอ๋อกินหมดแล้วฉันว่าฉันควรไปนอนนะโอเค นอนก็นอนรู้สึกง่วงมากตอนนี้โยนทิ้งแม่งเลย ปิดทีวีก่อน โอ้โหแล้วเพลงโหมโรงมากเพลงวิวมาก เฮ้อ เมสันโอลิเวอร์ทักมา เฮ้ยมึงกูคงต้องยกเลิกว่ะแต่พอนอมึงอย่าลืมไปหาเจสสิก้านะเว้ยไปบ้านเจสสิก้ากันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เลิกลักจริง ส่งข้อความไม่ได้ด้วย อีเมสันมีคนอยู่ในบ้านกูค่ะช่วยด้วยค่ะ โอเคอันนี้คือเราต้องไปโอ้โหแล้วเดินช้าโดยอัตโนมัติ ทำไมอะหรือว่าเราต้องทำอะไร เราต้องไปล้างจานเหรอ หรือยังไงเมื่อกี้มันเดินช้ามากหรือว่าเราต้องทำ quest ตรงนี้ให้เสร็จก่อน หยิบแบบแป๊บนึง I ate the whole อ๋อฉันกินลาซานญ่าหมดแล้ว อ่ะล้างก็ล้างล้างก็ล้างล้างก็ล้าง อ๋อฉันจำได้แล้วว่าฉันต้องไปทำการบ้านนี่หว่า โอเคทำการบ้านก็ทำการบ้าน เนี่ยทำไมตรงนี้แล้วมันเดินช้าตลอดเลยอ่ะ เฮ้ย ห้องพ่อแม่ป่ะเนี่ยห้องพ่อแม่ป่ะเนี่ยเฮ้ย ขอโทษทำไม เจอกันพรุ่งนี้เอ้า เอ้า เอ้าแล้วกูไปตอบเขาตอนไหนเนี่ย ขอโทษนะไม่เจอกันพรุ่งนี้นะ อย่าลืมทำเคมีด้วยล่ะมึงชิลเว้ยมึงเดี๋ยวกูทำเคมีแล้วกูว่าจะไปนอนแล้วเนี่ย มึงเห็นข้อความกูไหมมีคนอยู่ในบ้านกูเนี่ย เฮ้ยหรือว่าอยู่ห้องนี้วะ ปิดประตูมึงเจอกูแน่ถ้ามึงมานะกูจะเอาหัวโขกแบบหม่งแบบหม่งเลยอะ ฮัลโหลไม่อยู่อ่ะ ทำเคมีก็ทำเคมีเฮ้ยไอ้ไม้ไม่รู้เหรอเนี่ยว่ามีคนอยู่ในบ้านเนี่ย ไปทำเคมีณเวลาเที่ยงคืน38 นาที โอ้ยฉันทำการบ้านเสร็จแล้วหลังจากผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเองอะนะ มันก็นานอยู่นะ ก็นานอยู่นะ โอ้โหบรรยากาศวังเวงมากเป็นเมืองที่โคตรรกร้างและไม่มีผู้คน แม่ส่งข้อความมา <coughs> บอกว่า เราต้องทำเป็นเสียงแม่ไหม แม่บอกว่า
อย่านอนดึกกันนะเด็กๆอย่าให้เจ๊พอลล่ามาฟ้องแม่ได้นะคราวนี้อ่ะ
แม่ มีคนอยู่ในบ้าน <laughs> กูตายแน่ๆกูต้องมันต้องมี jump scare แน่ๆไอ้เกมเนี่ยแบบไม่ยอมอ่ะ นอนแล้วเป็นยังไงณเวลา 01:16 น.ฉันตื่นขึ้นมาเพื่อจะไปหาน้ำกิน มึงจะแดกน้ำอีกเหรอเนี่ย ตอนตี 1เลยนะ ทนหิวหน่อยก็ได้เจ๊จริงๆทนหิวหน่อยก็ได้นอนต่อได้ไหม ฉันต้องไปหาน้ำกินโอ้โหนอนไม่ได้ด้วย ตาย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 นั่งได้ไหม นั่งก็ไม่ได้ด้วย มันอยู่ห้องพ่อแม่แน่ๆอ่ะอันนี้จริงๆ เสียงอะไร อุ้ยเปิดได้ด้วยอ่ะอุ้ยกลัวไม่เอา ไม่เอาไม่เปิด มีคนอยู่หน้าบ้านเปล่าเฮ้ยไม่มี เพลงโหมโรงมากเพลงโหมโรงมาก จำมาเนี่ยทำไมเพลงมันเดือดขนาดเนี้ย อ๋อกินน้ำ โอเค โอเคกินน้ำ ตรงนี้มีไหม ไม่มีประตูปิดโอเค โอเค โอเคทิ้งแม่งนี่แหละ แล้วนะขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะอย่านะไอ้ขวาเนี่ยอย่านะ เดินเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอเนี่ย โอ้เดินเร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ พอนะนอนนะ นอนนะกินน้ำแล้วนะ เฮ้อ แม่ส่งรูปมา
ไม่ ใครอยู่หน้าประตูอ่ะ ไม่ใช่หนูหรือเปล่า
โอ้ชิบหาย ชิบหายแล้วมีให้ซ่อนตัวด้วย <laughs> กูซ่อนก่อนละกัน กูซ่อนก่อนละกันโอ้โห feel Five Nights at Freddy's เวอร์เวอร์ feel Five Nights at Freddy's เวอร์เวอร์แล้วเราออกยังไงอ่ะ โอ้โห แล้วก็คืออีเมสันโอลิเวอร์ก็คือไม่เลยมายุ่งกับกูเลยส่งข้อความมาแล้วก็หลับเลยไม่มีอ่านไม่มีรีด้วยแม่ แม่ช่วยด้วย โอ้โหมีให้ซ่อนตัว แต่คือยังไงเราต้องลงไปดูเหรอ เอาจริง เอาจริงไม่ติงนาง เอาจริงไม่ติงนางไอเนี้ยไอห้องแม่อะ มีแน่ๆเฮ้อแม่ส่งข้อความมาสิข้อความ
พอลล่าส่งให้แม่
แม่ แม่เอารูปนี้มาจากไหนอ่ะนี่ไงอีพอลล่าส่งมาจริง เฮ้ย
พอลล่าส่งให้แม่
พอลล่าบอกว่าเขา อยู่หน้าประตูแล้ว เขากำลังอะไรวะ we calling the cop เรากำลังเรียกตำรวจนะลูก หนูเด็กๆหนูล็อกประตูนะแล้วก็ไปซ่อนในห้องนะลูก อย่าเปิดประตูอันเป็นอันขาดนะโอ้กู แม่ ไปแม่แบบมีไม้ตีนะแม่ จริงเหรออยู่จริงปะเนี่ย ว้า As I try to be oh if I had to hear beat โอเค ไปซ่อนในห้อง ไปซ่อนในห้อง มันมีไอ้คนที่อยู่ข้างๆเนี่ยข้างขวาเนี่ย แล้วก็คนที่อยู่หน้าประตูอีก โอ้ย ตายตายตาย กูตายแน่ๆ กูตายแน่ๆ กูตายแน่ๆเลย ซ่อนตัว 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 อ่ะ ไง ไม่เห็นมีอะไรเลย เอ้า มันจะเข้ามาปะเนี่ย อุ๊ย มีคนพังกระจกเข้ามา มีคนพังกระจกเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย ใครกดกิ่งอะ เฮ้ย มันพังกระจกเข้ามา เราต้องไป เราต้องไปดูไหมเอายังไง เอายังไง อุ้ย กดกิ่งอีกแล้ว เราต้องไปดูเหรอ เฮ้ย แม่บอกว่า หุยสิพวกเราบอกว่า แม่มันคือใคร เอ้ย <coughs> ผิดคน แม่มันคือใครอ่ะ
ลูกได้ยินเสียงเธอหรือเปล่า พอลล่าอยู่หน้าประตู แม่ขอโทษนะลูกแล้วทุกอย่างจะโอเคอ่ะ
แม่แต่กูไม่โอเค แม่กูไม่โอเคเลย ต้องไปหาพอลล่าใช่ไหม ไปไปไปพอลล่า พอลล่า พอลล่า พอลล่าอยู่จริงใช่ไหม ไม่ใช่คนอื่นใช่ไหม ไอ้นี่ไปหรือยังอ่ะว้าย กูกลับ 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 กูกลับเลย กูกลับแล้ว พอลล่า พอลล่าปลอมแน่ๆ พอลล่า พอลล่าปลอม เป็นเจ๊พอลล่าปลอมแน่ๆ โอ้ย เอาไงดีอ่ะ เราต้องไปดูจริงๆเหรอ พอลล่า มันอยู่ในห้องแต่งตัว มันอยู่ในห้องพ่อกับแม่ พอลล่าเดินขึ้นมาเช็คดิ กูตาย กูตายแน่ๆ พอลล่ายังกดกิ่งอยู่ปะเนี่ย หุยเสียงรถตำรวจ รถตำรวจ รถตำรวจอยู่ไหนอะ รถตำรวจมา อ๋อ รถตำรวจมาจอดหน้าบ้านเรา อ๋อ ไปหรือยัง A Game by Lay 11จบแล้วใช่ไหม โอ้โหลุ้นระทึกมาก ไปแล้วใช่ไหม ไปจริงใช่ไหม โอเค อ๋อ มันออกไปทางนี้ อ๋อ แล้วเสียงทุบกระจกก็คือน่าจะหนีไปข้างนอกมั้ง แต่ว่าไม่รู้สิ โอ้ยเหนื่อย กูไม่เหมาะกับเกมผีจริงๆ โอ้โห ไอ้ใช่เจพอล่าจริงใช่ไหม อ้าว อ้าว จบแล้วเกมเด้งเลย อ้าว เฮ้ยโอเค ก็จบไปแล้วสำหรับเกมในวันนี้นะครับผม <laughs> โหก็เป็นเกมที่ลุ้นระทึกพอสมควรครับผมกับเกม Fears to Fathom นะครับผมกลัวที่จะอย่างรู้นะครับผมก็เกมนี้เป็นเกมฟรีที่ให้ลองเล่นตอนแรกนะครับผมส่วนตอนต่อๆไปก็ต้องเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็สามารถไปโหลดใน Steam ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าผมพูดอะไรที่ผิดพลาดไปหรือแปลผิดไปเนี่ยก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ใน part ต่อๆไปถ้าสมมติมีตังค์ก็จะซื้อนะครับผมแต่ถ้าไม่มีก็ ไว้ดูกันอีกรอบหนึ่งครับผมโอ้โหผมเหนื่อยมากแม่งน่ากลัวชิบหายเลยก็คือขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมวันนี้ก็ลิ้นพันนิดหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าหรือมันก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องเอิร์ธด้วยนะครับผมที่ส่ง fan art มาให้ผมนะครับก็น่ารักมากๆเลยแล้วก็ไว้จะมาไลฟ์ใหม่นะครับผมก็ ขอบคุณน้องเอิร์ธมากๆเลยนะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม เฮ้ยบ๊ายบายไว้เจอกันครับ